สู่กินเนาะค่ะเนาะ ผักบุ้งก็เยอะแยะค่ะ ผักบุ้งเก็บเอาอยู่ข้างบ้าน บ่ต้องเก็บไปเก็บไกลเนาะค่ะเนาะ เก็บอยู่ข้างบ้านมีเยอะแยะค่ะ ผักบุ้งนานี่เนาะค่ะเนาะ เส้นยาวมากเลยค่ะ เส้นยาวมาก สู่กินเนาะค่ะเนาะ ผักบุ้งก็เยอะแยะค่ะ ผักบุ้งเก็บเอาอยู่ข้างบ้าน บ่ต้องเก็บไปเก็บไกลเนาะค่ะเนาะ เก็บอยู่ข้างบ้านมีเยอะแยะค่ะ ผักบุ้งนานี่เนาะค่ะเนาะ ท่านใดกินแล้วก็มากินอีกได้เด้อค่ะ เดี๋ยวจะต้ม สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ ได้เวลาบ่ายแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ หิวแล้วค่ะ หิวแล้วค่ะ ไข่ค่ะ แต่ยังบ่กินก็มาเด้อค่ะ มากินเป็นหมู่เนี่ย สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ ได้เวลาบ่ายแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ หิวแล้วค่ะ หิวแล้วค่ะ คงจะน่าแซ่บอยู่มั้งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มากินอาหารเร่งด่วนค่ะ พี่น้องค่ะ อาหารญี่ปุ่นค่ะ ต้มมาม่าใส่ผักบุ้ง ใส่ เส้นยาวมากเลยค่ะ เส้นยาวมาก สู่กินเนาะค่ะเนาะ ผักบุ้งก็เยอะแยะค่ะ ผักบุ้งเก็บเอาอยู่ข้างบ้าน บ่ต้องเก็บไปเก็บไกลเนาะค่ะเนาะ เก็บอยู่ข้างบ้านมีเยอะแยะค่ะ ผักบุ้งนานี่เนาะค่ะเนาะ เส้นยาวมากเลยค่ะ เส้นยาวมาก แซ่บค่ะ ซดน้ำนัวแซ่บกะด้อค่ะ เดี๋ยวกินอิ่ม คงจะน่าแซ่บอยู่มั้งเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ ได้เวลาบ่ายแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ หิวแล้วค่ะ หิวแล้วค่ะ แซ่บแซ่บนัวนัว ท่านใดกินแล้วก็มากินอีกได้เด้อค่ะ เดี๋ยวจะต้ม บ๊ายบายก่อนจ้า โชคดีกันทุกคนนะคะ บ๊ายบายก่อนจ้า โชคดีกันทุกคนนะคะ แซ่บแซ่บนัวนัว เราจะคิดหาเมนูใหม่เนาะค่ะเนาะ ว่าจะเฮ็ดเมนูหยังกินต่ออีก เส้นยาวมากเลยค่ะ เส้นยาวมาก สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ ได้เวลาบ่ายแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ หิวแล้วค่ะ หิวแล้วค่ะ เราจะคิดหาเมนูใหม่เนาะค่ะเนาะ ว่าจะเฮ็ดเมนูหยังกินต่ออีก ค่ะ มาแซ่บๆนำกันจ้า หลายคน หลายคนแซ่บๆนำกันเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบายก่อนจ้า โชคดีกันทุกคนนะคะ ไข่ค่ะ ไผยังบ่กินก็มาเด้อค่ะ มากินเป็นหมู่เนี่ย แซ่บค่ะ ซดน้ำนัวแซ่บกะด้อค่ะ เดี๋ยวกินอิ่ม เส้นยาวมากเลยค่ะ เส้นยาวมาก ขออนุญาตกินก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ให้ภาพบรรยายเอาเด้อค่ะ ท่านใดกินแล้วก็มากินอีกได้เด้อค่ะ เดี๋ยวจะต้ม อาหารญี่ปุ่น ค่ะ มากินอาหารเร่งด่วนค่ะ พี่น้องค่ะ อาหารญี่ปุ่นค่ะ ต้มมาม่าใส่ผักบุ้งใส่ บ๊ายบายก่อนจ้า โชคดีกันทุกคนนะคะ ไข่ค่ะ ไผยังบ่กินก็มาเด้อค่ะ มากินเป็นหมู่เนี่ย พอฝนตก ฝนตกเพิ่นก็แตกกิ่งแตกง่าแตกยอดหลายหลายเนาะค่ะ ผักบุ้งค่ะ มาแซ่บๆนำกันจ้า หลายคน หลายคนแซ่บๆนำกันเนาะค่ะเนาะ ขออนุญาตกินก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ให้ภาพบรรยายเอาเด้อค่ะ ก็พอโอเคเนาะค่ะเนาะ ก็พอฮองท้องอยู่ค่ะ กินไปก่อนนะคะเนาะ พอฮองท้อง ค่ะ มากินอาหารเร่งด่วนค่ะพี่น้องค่ะ อาหารญี่ปุ่นค่ะ ต้มมาม่าใส่ผักบุ้งใส่ บ๊ายบายก่อนจ้า โชคดีกันทุกคนนะคะ ส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ จบส่ำนี้เด้อค่ะ ค่ะ มากินอาหารเร่งด่วนค่ะพี่น้องค่ะ อาหารญี่ปุ่นค่ะ ต้มมาม่าใส่ผักบุ้งใส่ พอฝนตก ฝนตกเพิ่นก็แตกกิ่งแตกง่าแตกยอดหลายหลายเนาะค่ะ ผักบุ้ง สู่กินเนาะค่ะเนาะ ผักบุ้งก็เยอะแยะค่ะ ผักบุ้งเก็บเอาอยู่ข้างบ้าน บ่ต้องเก็บไปเก็บไกลเนาะค่ะเนาะ เก็บอยู่ข้างบ้านมีเยอะแยะค่ะ ผักบุ้งนานี่เนาะค่ะเนาะ เราจะคิดหาเมนูใหม่เนาะค่ะเนาะ ว่าจะเฮ็ดเมนูหยังกินต่ออีก ค่ะ มากินอาหารเร่งด่วนค่ะพี่น้องค่ะ อาหารญี่ปุ่นค่ะ ต้มมาม่าใส่ผักบุ้งใส่ ส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ จบส่ำนี้เด้อค่ะ บ๊ายบายก่อนจ้า โชคดีกันทุกคนนะคะ ขออนุญาตกินก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ให้ภาพบรรยายเอาเด้อค่ะ อาหารญี่ปุ่น ค่ะ มาแซ่บๆ นำกันจ้า หลายคนเลย หลายคนแซ่บๆ นำกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มากินอาหารเร่งด่วนค่ะ พี่น้องค่ะ อาหารญี่ปุ่นค่ะ ต้มมาม่าใส่ผักบุ้งใส่ ขออนุญาตกินก่อนเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ให้ภาพบรรยายเอาเด้อค่ะ แซ่บค่ะ ซดน้ำนัวแซ่บกะด้อค่ะ